สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้กูรูก็พามาชมผักสลัดของกูรูนะคะ Butterhead นะคะ ทุกคน อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะ เราปลูกเมื่อวันที่ 1 ปีใหม่พอดี ปลูกวันปีใหม่พอดีเลยนะคะทุกคน แต่มันต้องได้เก็บขายแล้วนะคะทุกคน มันกอใหญ่มาก มันสวยงาม ใบที่มันขาดขาดวิ่นวิ่นนี่ก็คือนกกระจิก นกกระจอกอะไรมาจิกกินใบมันนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ ทางโน้นมันจะกินมากเลย ต้นไหนอ่อนๆมันก็จะกินนะคะ แต่ถ้าต้นใบแก่แล้วมันก็จะไม่กินเนาะ ปีนี้ผักสลัดของกูรู มีตัวหนอนนะคะทุกคน ทุกปีผักสลัดไม่เคยมีหนอนกิน แต่ปีนี้ผักสลัดของกูรูมีหนอนกินนะคะทุกคน อันนี้ Butterhead เนาะ กอใหญ่ๆสวยๆนะคะ กำลังกินเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ 28 หรือ 29 นะคะ วันนี้ มันยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ เราก็จะได้ขายแล้ว ผักขึ้นฉ่ายของเราก็ยังไม่ถึงเดือนนะคะ เราก็จะได้ขายมันแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ขายได้แล้วว่างั้นเถอะ ถ้าเราจะขายมัน เดี๋ยวกูรูก็จะถอนไปขายบ้าง เพราะว่าอยู่ในกระถางยังไม่ได้ออกปลูกเลยนะคะทุกคน อยู่ตรงนั้น อันนี้คืออะไรนะ ช่อผกาหรือว่าผกาอะไรนี่สักอย่างนะคะ พันธุ์นี้ เขาบอกว่ามี 60 เมล็ดนะคะทุกคน แต่กูรูพอแกะออกมา มันมีแค่หกเมล็ด แต่มันขึ้นทุกเมล็ดเลยนะคะทุกคน ก็มีแค่หกต้น อ๋อ ช่อผกาพัฒนาเอง เขาบอกว่ามี 60 เมล็ดนะ ในข้างในเนี่ย แต่พอเราแกะกูรูตกใจเลย ทำไมมีแค่หกเมล็ดเอง แต่ขึ้นทุกเมล็ดเลยนะคะทุกคน ไม่เคยปลูกสักที ทดลองดู ตอนแรกก็คิดจะไปซื้อมาปลูกอีก แต่มันมีเมล็ดนิดหน่อยแบบนี้ ราคามันก็แพงนะ 25 บาทเนาะ แต่มีแค่หกเมล็ด ในซองมันบอกว่า อ๋อ 40 เมล็ด ในซองบอกว่า 40 เมล็ดนะคะ แต่มีแค่หกเมล็ด กูรูเลยงงเลย แต่ขึ้นทุกเมล็ดนะคะทุกคน แต่สวยงามนะคะ น่าจะกินอร่อยด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้นกกระจิกมันกินเนาะ กูรูก็ไม่มีเวลามาถอนหญ้ามันนะคะทุกคน ก็เลยเอาตะข่ายคลุมไว้อย่างนี้ไม่ให้นกมากิน แล้วก็ซื้อเสียงไล่นกมานะคะ นกไม่กลัวค่ะ แรกๆ มันก็กลัวนะคะ ตอนนี้มันไม่กลัวนะคะ <laughs> อันนี้ก็ใกล้จะได้ขายแล้วนะคะทุกคนเนี่ย โตไวมากเลย ผักโตไวมากๆ หญ้ายังไม่ได้ถอนเลยนะคะทุกคนเนี่ย กูรูไม่มีเวลาจริงๆ ทำคนเดียวเนาะ อันนั้นหมดไปแล้ว เราก็ถางใหม่ ทางนู้นเขียวเต็มเลย ไปทั่วเลยนะคะทุกคน กูรูก็ปลูกอยู่คนเดียวเนาะ แถวนู้นอะไรฮะ เอาอย่างหนึ่งออก เอาอย่างหนึ่งใส่เข้าไปอย่างนี้ มันก็เลยทำไม่ทันนะคะ เลยทิ้งตรงนี้ หญ้าก็รกนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีเวลาที่จะมาถอนอีกละ ไปธุระนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ